ฮัลโหล วันนี้เราจะไปเที่ยวกันนะคะ สิบเอ็ดโมงเพิ่งจะได้ออกจากบ้าน ติดตามว่าเราจะไปไหน
และนี่เราก็เข้ามาที่สวนแบงค์เบญจมาศแล้วนะคะ จังหวัดอุดรธานี ห่างจากตัว เมืองประมาณ สิบแปด กิโลค่ะ อ่าแล้วเมื่อเราเข้ามาในสวนนะคะ เราก็จะได้คูปองส่วนลดค่าเข้าชมสวน สี่สิบ บาท แล้วก็ส่วนลดอีก สิบ บาทนะคะทุกคน แล้ววันนั้นนะมีเงินสดติดตัวแค่ หกสิบ บาท ไอเราก็นึกดีใจว่าเขาลดให้ที่ไหนได้มาดูอีกที อ๋อ เป็นส่วนลด ได้คูปองแล้วเราไปชมสวนกันเลยค่ะทุกคน และนี่ก็เป็นทุ่งดอกมะกะแลนสีม่วงนะคะทุกคนสวยมากๆเลย ได้เก็บภาพมาฝากไปดูกัน ที่ที่สองที่จะพามาชมนะคะ ก็จะเป็น ทุ่งดอกทานตะวันค่ะ ดอกทานตะวันสวยงามมากๆเลย และเราก็ไม่ลืมที่จะเก็บภาพมาฝากค่ะ
And for you, girl, I swear I do the worst.
ต่อไปเป็นมากาแลตสีขาวนะคะทุกคน อยากจะบอกว่าสวยมาก นี่ถึงกับถ่าย เอ็ม วี เลยเนี่ยประหนึ่งว่าถ่าย เอ็ม วี จ้า สวยถึงแม้จิตใจเราจะดอก แต่เราก็ควรถ่ายกับดอกนะคะ ณ จุดนี้ มีนางเอก เอ็ม วี แล้วเหลือพระเอก เอ็ม วี ค่ะ รับสมัครนะคะ เอาละค่ะ โฮนเสร็จไปดูรูปกันค่ะ อ่ะอ่ะอ่ะยังไม่หมดค่ะทุกคนค่ะ ท้ายคลิปนี้เรามีดอกไม้ชนิดอื่นๆมาให้ชมกันด้วย และอย่าลืมไปเที่ยวกันนะคะ สุดท้ายนี้ต้องขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ